พูดถึงน้าดาวกันสนุกเลยนะคะ ลืมไปแล้วเปล่าว่าฉันอยู่ในกองนี้ด้วย
สวยละกู ต้องยกกองเปล่าวะ
เดี๋ยวกันสิเอวาเป็นอะไรอีกอะฮะ
หนูไม่มีใจทำงานแล้ว หนูจะกลับ มีแต่คนนินทานะดาว
นี่ใจเย็นหน่อยสิทำอย่างนี้ไม่ได้นะนี่ก็คิวสุดท้ายแล้วด้วยละครเรื่องใหม่จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ถ้ายังไม่ได้เป็นซุปตา ก็อย่าทำตัวให้มีปัญหาเข้าใจไหม
อ๋อ ถ้าดังแล้วเนี่ย จะทำอะไรก็ได้ อย่างนั้นเหรอคะ
ไม่มีใครคุยกับแก จะมาสอบทำไม
ฉันก็ไม่ได้อยากสอนหรอกนะ แต่เห็นว่าอีกเดี๋ยวเนี่ยต้องเข้าฉากด้วยกัน ก็แค่อยากจะเดินมาบอกว่า ให้ตั้งใจทำงานหน่อย อย่าเอาเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัว
เอวาเขาเป็นมืออาชีพไม่ต้องให้หล่อนมาสอนหรอกอย่า
ถ้าเป็นมืออาชีพจริงเนี่ย คงไม่ร้องอยากจะกลับบ้านทั้งที่งานตัวเองยังไม่เสร็จหรอกค่ะ หรือว่า เธอติดนิสัยน้าเธอมาเลยคิดว่าตัวเองเป็นซุปตาแล้วจะทำให้ใครเดือดร้อนก็ได้
นี่แกด่านะดาวเหรอ ฮะ
หรือไม่จริง
ใจเย็นก่อน
ทั้งเธอทั้งน้าเธอเนี่ยก็ทำคนอื่นเขาวุ่นวายไปหมด แต่ตอนนี้น้าเธอคงทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะต้องไปคอยสู้คดีอยู่
นั่งพ่อ
ถ้าเธอมีความรับผิดชอบเนี่ย ก็กลับไปทำงานซะ ทุกคนเขารออยู่
นางเด็กผู้นี่มันร้ายจริง ตั้งใจทำงานนะจ๊ะเอวา
กี้พัด กี้พัดจ๊ะ ฟังพี่ก่อนนะ กี้พัด
อะไรคะพี่ส้ม จะให้น้องพัดรับบทนางเอกแทนอิงดาวเนี่ยนะคะ
ใช่จ้าคราวก่อนพี่ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะรอบนี้ถือว่าช่วยพี่หน่อยละกันนะดาวอ่ะเขาถูกดำเนินคดีถึงจะประกันตัวมาแล้วพี่ไม่รู้จะยังไงต่องานพี่ก็ต้องเดินอ่ะนะ
พี่ส้มค่ะวัน fitting เนี่ยพี่ส้มยังไล่น้องพัดเขาออกจากกองเองไม่ใช่เหรอคะ
อืมอะไรกันคะวันนั้นน่ะเรื่องมันผ่านกันมาตั้งนานแล้วจะฟื้นฝอยหาตะเข็บทำไมคะน้องกี้โอ้ยตายแล้วตายแล้วถือว่าเราเริ่มต้นกันใหม่นะคะน้องพัดนะคะนะคะนาเริ่มต้นกันใหม่นะคะนะคะพี่ขอนะนะช่วยพี่หน่อยนะจ๊ะ นะ
ก็ได้ค่ะพี่ส้ม
ขอบใจนะจ๊ะน้องพัด ขอบใจจ้า
ถ้างั้นกี้บอกนักข่าวเลยนะคะว่าน้องพัดรับบทเป็นนางเอกเรื่องนี้
โอ้ยได้เลยจ้ะไม่มีปัญหา น่ารักที่สุด
No more change นะคะ
โอ้ยโนมอเชเลยจ้า
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็นฉันยัง ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.